สมองคือสิ่งสร้างสรรค์เราต้องป้องกันให้สุดชีวิต
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Puenkaew เพื่อนแท้ของเด็กไทยเช่นเคยค่ะ
และวันนี้ดูดีๆ ดูดีๆ ตั้งใจตั้งใจ โต้ชีวิตจะพาน้อง พี่คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย ไปชมการแข่งขันที่ไม่ธรรมดา
เอาอีกแล้วพี่ติ๊กขอรับ พี่ติ๊กพูดเป็นจิ๊กซอว์ที่ไม่รู้จะประติดประต่อกันยังไงอีกแล้วครับ เด็กชายช้างน้อย งงไปหมดแล้วครับ ผู้ใหญ่ช่วยเฉลยด่วน
โถโถช้างน้อยอย่าเพิ่งบ่นพี่ติ๊กนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะป้าหญิงใหญ่เนี่ยนะตั้งแต่เกิดมาจนแก่แล้ว ก็ยังไม่เคยเห็นการแข่งขันประเภทนี้ มันไม่ธรรมดาจริงๆจ้ะช้างน้อย
นี่นี่พ่อหนู อุ้ยเออพ่อช้างเอ้ยไม่ใช่ เด็กชายช้างน้อย พี่ติ๊กอยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เคยเห็นการแข่งขัน นอนหลับมาก่อน ว้าว น่าสนใจที่สุดเลย
แข่งขันนอนหลับ โอ้โห น่าประหลาดใจจังครับ สงสัยงานนี้เป็นฝีมือคุณหมอมนูนอีกแล้วแน่ๆเลย
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นยูแม่นยูแม่นยูงานเนี้ยเป็นฝีมือของคุณหมอมนูนลีชเวงวง แล้วก็รับรองว่า ว้าว
ใช่แล้วค่ะ ว้าว และใครจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรและจะแพ้ชนะกันยังไง เดี๋ยวต้องติดตามดูกันค่ะ
พี่ติ๊กครับ ตื่นได้แล้วครับ พักเดียวเดียว
หนึ่งสองสามเราจะพักเดียวเดียว เราจะพักเดียวเดียว เราจะพักเดียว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  เดี๋ยวเดียวครับ
ทุกคนต้องต้องนอนนะคะ ทุกคนต้องพักผ่อน ถ้าถ้าไม่พักผ่อนก็จะดำเนินชีวิตต่อไปได้แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีทำเครียดๆไปบางทียิ่งคิดยิ่งคิดไม่ออก แต่พอหลับตื่นขึ้นมาเออคิดออก
คือเวลายามทำงานเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ขับรถเอง แล้วก็ไปทำงานไกลๆเออแล้วก็มีเวลานอนน้อย
ต้องนอนให้ถึงอ่ะให้ครบแล้วจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่มีโรคไม่มีภัยดี
จุดประสงค์ของการแข่งขันการงีบหลับก็คือต้องการชวนคนที่อดนอนนอนไม่พอมางีบหลับกัน เหตุผลก็เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคนไทยตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ยนอนน้อยลงนะครับการนอนน้อยลงมีผลต่อสุขภาพต่อการทำงาน เพราะฉะนั้นการแก้ไขระยะเฉพาะหน้าก็คือต้องการชวนคนที่อดนอนมางีบหลับ เพราะว่าการงีบหลับเนี่ยมีประโยชน์ ช่วยในด้านประสิทธิภาพของการทำงานของสมองนะครับช่วยให้เด็กเนี่ยได้เรียนดีขึ้นฉลาดขึ้นนะครับช่วยผู้ใหญ่ในด้านการทำงาน ลดความผิดพลาดในการทำงานนะครับแล้วก็ ช่วยลดอุบัติเหตุ ในขณะที่ปฏิบัติงานกับเครื่องจักรหรือขณะที่ขับขี่ยานพาหนะเนื่องจากการง่วงหลับใน การงีบหลับยังช่วยในด้านอารมณ์นะครับ ช่วยลด ความหงุดหงิดคลายความเครียดนอกจากนี้แล้วยังมีข้อมูลว่าในคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ย การงีบหลับจะช่วยลด อัตราตาย จากการ เสียชีวิตจากโรคหัวใจ
ความรู้สึกยังไงเหรอก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนิดๆก็ไม่รู้ว่าจะหลับหรือเปล่าแต่ก็ ก็คิดว่าน่าน่าจะน่าลองดูอะค่ะ
ก็อยากลองดูครับ ว่า จะหลับได้ไหม
ก็อยากลองทดลองดูอะค่ะ อย่างน้อยเราก็มีส่วนร่วมได้ทำได้ทำกิจกรรมตรงนี้อะค่ะ
การตัดสินว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยงีบหลับจริงและเข้าสู่ระยะที่สองเนี่ย โดยใช้เครื่องมือ วัดคลื่นไฟฟ้า จากสมองนะครับโดยเครื่องมือนี้ใช้ออกแบบมาเพื่อจะรู้ว่าคนนั้นหลับจริงและหลับสู่ระยะที่สองซึ่งเป็นการหลับแบบ ตื้นๆเรารู้จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้าเราปลุกคนให้ตื่นจากระยะที่สองเนี่ย คนนั้นเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าสามารถที่จะไปเรียนหนังสือไปทำงานไปขับขี่ได้ทันที ถ้าตื่นจากระยะที่หนึ่งระยะที่หนึ่งเป็นระยะที่ครึ่งหลับครึ่งตื่น นะครับ การงีบหลับนั้นน้อยเกินไปไม่พอแต่ถ้างีบหลับไปถึงระยะที่สามซึ่งเป็นการหลับลึก อันนั้นก็ไม่ดีเพราะว่าตื่นขึ้นมาจะงงจะงัวเงียไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนใช้เวลาตั้งหลายนาทีกว่าจะกลับมาสู่สภาพปกติเพราะฉะนั้นการงีบหลับเต็มอิ่มสำหรับ ทางแพทย์เนี่ยหมายความว่าต้องงีบหลับถึงระยะที่สองแล้วเครื่องมือเครื่องมือนี้ก็จะ ก็จะบอกว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยหลับถึงระยะที่สองจริง และคนที่เข้าสู่ระยะที่สองเนี่ยเร็วที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ
ในทั่วโลกเนี่ยก็พิสูจน์กันหลายคนว่าในการปลุกขึ้นมาใน stage หรือระดับที่สองเนี่ยจะทำให้ร่างกายสดชื่น เราก็เลยออกแบบอุปกรณ์มานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสอง part ด้วยกันนะฮะ part แรกนะครับก็คือ อุปกรณ์ตัวรับสัญญาณนะครับ ซึ่งจะใช้ลักษณะของเซ็นเซอร์นะครับ เป็นตัวที่เรียกว่าทำจากเงินแล้วกันนะฮะเป็น silver silver chloride เนี่ยนะครับวางไว้ที่บริเวณศีรษะนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรับสัญญาณสมองซึ่งมีขนาดเล็กมากนะครับ ขนาดเล็กเนี่ยก็คือเล็กประมาณ สิบกำลังลบหก หรือเรียกว่าไมโครโวลต์ซึ่งเล็กกว่าสัญญาณคลื่นวิทยุทั่วไปนะครับที่วิ่งอยู่รอบเราด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะถูกขยายสัญญาณขึ้นมาให้มีความใหญ่ขึ้นมา เพื่อที่คอมพิวเตอร์เนี่ยจะสามารถอ่านได้นะฮะก็คือจะสัญญาณก็จะมาลักษณะเข้าเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณแล้วก็แปลงสัญญาณเขาเรียกว่าจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลนะเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะต้องเขียนตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือเรียกว่าซอฟต์แวร์นะครับที่สามารถที่จะบ่งชี้การเกิดคลื่นในระดับที่สองขึ้นมานะพอเราเจอคลื่นระดับนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะทิ้งไว้ประมาณสามนาทีแล้วก็ทำการปลุกก็มีจะมีเสียงออกมานะครับก็หลังจากการปลุกปุ๊บเนี่ยในลักษณะการรณรงค์วันนี้เนี่ยเราจะให้เขาตอบแบบสอบถามนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยน่าจะสรุปได้ทันช่วงก่อนวันหยุดยาวสงกรานต์ว่าบางครั้งเนี่ยคนเราถ้ารู้สึกง่วงเนี่ยคุณงีบหลับไปประมาณสมมติว่าสักสิบนาทีเนี่ยโดยทั่วไปของคนที่มาทำการทดลองในวันนี้เนี่ยนะครับหรือคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบนาทีนี่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของมาตรฐานของคนไทยนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องแล้วตอนเดินทางไปปุ๊บเนี่ยเราก็ถ้าง่วงปุ๊บเราก็งีบหลับนะฮะประมาณสักสิบนาทีปุ๊บเนี่ยตื่นขึ้นมาโดยมากคนทั่วไปจะอยู่ใน stage ที่สองนะฮะก็ตรงนี้ก็จะค่อนข้างพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์ว่าเขาจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมานะครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยต้องนอนอย่างน้อยๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับเด็กวัยรุ่นนี่ต้องนอน แปดชั่วโมงครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามนอนให้ได้ขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีเข้ามาเยอะแยะเลยถึงเวลานอนก็ไม่นอนพยายามไปเล่นเกมดูโทรทัศน์ดูเล่นเน็ตอะไรเล่นคอมเพราะฉะนั้น ต้อง ถึงเวลาต้องเห็นความสำคัญของการนอนนะครับเมื่อถึงเวลานอนก็ต้องรีบนอนและควรจะเข้านอนเป็นเวลาและก็ตื่นเป็นเวลาไม่ว่าวันหยุดหรือวันวันวันทำงานหรือวันเรียนต้องเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยมันจะปรับตัวแล้วสมองที่ได้รับการนอนหลับเต็มที่เนี่ยมันจะทำงานได้ดีมากกว่าคนที่นอนหลับ ห้าหก ชั่วโมงแล้วไปนอนแล้วมาทำงานมันไม่เหมือนกันเลย
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณหมอมนูญเลยค่ะ
ว้าว สุดยอดครับ สุดยอด Very creative มาก ๆ เลยครับ
แน่นอนแน่นอนนอนแน่คราวหน้าจะให้หมอมนูญเนี่ยจัดการแข่งขันกินรับรองว่าช้างน้อยต้องมาที่หนึ่งแน่นอนชัวร์
ป้าหญิงใหญ่ว่าพี่ติ๊กกับช้างน้อยอะนะจ๊ะไปแข่งขันครั้งนี้เรื่องนอนหลับก็ชนะทั้งคู่เลยอะคนนี้ก็กว่าจะปลุกได้ก็แทบแย่แล้วพี่ติ๊กก็แบบโอ้โหพอเบรกปั๊บก็หลับปุ๊บเลยอะ
ว้า <laughs> โดนป้าหญิงใหญ่แซวเลย แต่ก็หมายความว่าเวลาเราตื่นมาก็สดชื่นยังไงล่ะครับ
อืม
เช่นเดียวกันกับน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนและศึกษานะครับจำเป็นมากนะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราอย่างหนึ่งก็คือต้องนอนให้พอเพียงไม่ว่าจะทำอะไรจะอ่านหนังสือบางทีไม่เข้าหัวอ่านเท่าไหร่ก็ไม่จดจำเพราะว่านอนไม่พอแล้วก็เวลาไปสอบนะครับนอนไม่พอมัวแต่อ่านหนังสืออ่านก็ไม่จำไปสอบก็ทำก็สอบไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสอบกลางเทอมสอบ midterm แล้วสอบไล่ทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องนอนให้พอเพียงนะครับเอาใจช่วย
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไว้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะเรื่องการนอนของเด็กเนี่ยก็เป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเสียสละเล็กน้อยพยายามอย่าพาเด็กออกไปดึกๆดื่นๆนะคะสู้อยู่บ้านกับเขาแล้วก็ดูแลเด็กให้นอนตรงต่อเวลาดีกว่าค่ะ
รู้เรื่องสมองกันแล้วตอนนี้ไปรู้เรื่องคุณงามความดีทางจิตใจด้วยกันกับการ์ตูนธรรมะรู้อิโหน่-อิเหน่ของเราดีกว่าครับพี่ติ๊กครับ
และนี่คือสัญญาณแห่งการพักเดียวเดียวหนึ่งสองสามเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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  เดียวเดียวครับ
วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อิโหน่-อิเหน่ รู้อิโหน่-อิเหน่ รู้อิโหน่-อิเหน่ รู้อิโหน่-อิเหน่เย่เย่
อ่านักฟุตบอลทีมสีเขียวทุกคนมาพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
อยากให้ถึงวันกีฬาสีเร็วๆจังเลยเนาะ
นั่นสิ อยากลงแข่งอีหลี
เราจะได้เป็นแชมป์เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะ
แหงอยู่แล้ว มีบิ๊กแรปสักอย่าง รางวัลไม่หลุดมือไปไหนหรอก
นักกีฬาทุกคนครับ ปีนี้เราจะจัดให้มีรุ่นน้องเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมเราด้วย ดังนั้นพวกเราต้องช่วยกันดูแลน้องๆด้วยนะครับ และนี่คือโฉมหน้าตัวจี๊ดเด็กใหม่ของทีมเราครับ
โอ้โห ปีนี้มีงานหนักเลยแฮะ
นั่นสิ ตัวกระเปียกแค่นี้จะชนะเขาบ่เนี่ย
เฮ้ย มั่นใจกันหน่อยสิ เอาน่ะ แค่เนี้ยสอนกันได้อยู่แล้ว
เขาต้องมาฝึกให้น้องจิ๋วนี่ จะเริ่มจังไดดีล่ะ
เออเตะบอลเป็นใช่ไหมน้อง
เป็นครับ
ดีมาก หนักแน่นดีจริงๆ
เอ้าไหนลองเตะให้ดูหน่อยซิ
ครับ
เอส จมูกยิงแบนๆอยู่ คราวนี้จะเหลืออีกยังละเนี่ย
โอ้ยอ่อนหัดขนาดนี้จะสอนยังไงล่ะเนี่ย
เราก็เริ่มสอนแบบที่เราถนัดสิ จำเอาไว้นะ อะไรที่เราถนัดและทำได้ดี นั่นแหละจะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดี
โอ้โห คมกริบบาดใจ คิดเองบนเนี่ย
<laughs> เนนแก้วเพิ่งสอนมันอะเอาเรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่า วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปอีก เรียกความฟิต
บิ๊กแลบนี่ขยันดีจริงๆนะ
นั่นสิครับเน่นแก้วเนี่ยซ้อมมาหยุดเลย
เห็นบอกว่าเป็นเรื่องที่ถนัดและทำได้ดีก็เลยอยากทำให้เต็มที่นะครับ
นั่นนะถูกต้องที่สุดแล้วล่ะ
เต็มที่เลยนะไอ้น้องเราทำได้อยู่แล้ว
ครับผม
ส่งมาเอาต่อต่อเลยตอกส้นตอกส้น
ไม่ได้การแล้ว สู้สู้
เฮ้ยสุดยอด
ขอบคุณนะครับพี่ผมดีใจที่สุดเลยที่เราชนะ
นี่แหละผลของการตั้งใจเขาถึงว่าชัยชนะน่ะมันหอมหวานจริงๆ
จริงด้วยครับ
แชมป์สองสมัยแล้ว
สีเขียวชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลในงานกีฬาสีเก่งมากเลยนะบิ๊กแรปจุกตู้
แหมไม่ขนาดนั้นหรอกขอบคุณทุกคนมากนะ
ผลของการทำดีตั้งใจทำและทำได้ถูกที่ถูกเวลาก็ดีอย่างนี้แหละนะโยม
เฮาก็อยากเป็นคนเก่งมีคนชมแบบนี้มั่งจังคงจะมีความสุขสุดๆไปเลยเนาะแต่ทำไงได้ล่ะเฮาเตะบอลบ่เก่งเท่าบิ๊กแลบนี่นะ
คนเราแต่ละคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันนะโยมถ้าเราอยากเก่งอยากพัฒนาเราก็ลองหาสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนอกจากนี้ยังไม่ใช่แค่เรื่องเก่งอย่างเดียวนะถ้าเราเป็นคนดีก็จะมีคนรักคนชื่นชมเหมือนกัน
งั้นเราไปทำบ้างเลยดีกว่าเริ่มจากอะไรดีนะอ๋อรู้แล้วเราถนัดกินงั้นเราไปฝึกกินก่อนนะ
และก็มาถึงช่วงเวทีวาทีของเด็กไทยแล้วนะคะวันนี้จะขอให้พี่ติ๊กเป็นคนอ่านค่ะนี่เลยค่ะ
ครับ จดหมายฉบับนี้มาจากเด็กหญิงวรรณาโคตรมิตรจังหวัดสกลนครนะครับเขียนมาว่าสวัสดีค่ะป้าหญิงใหญ่ช้างน้อยพี่ติ๊กและพี่ทีมงานทุกคนเขียนจดหมายมาเพื่ออยากจะเตือนเพื่อนๆในเรื่องของการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบกินผักกันมากๆเด็กไทยหลายคนนะครับที่ไม่ชอบกินผักและอยากให้เพื่อนๆกินอาหารให้ครบห้าหมู่อาหารที่สะอาดปลอดภัยมีความสำคัญต่อสุขภาพสมัยก่อนคนรับประทานอาหารจากธรรมชาติมีความสดสะอาดคนจึงไม่ค่อยเป็นโรคอันนี้เห็นด้วยนะครับ แต่อาหารยุคใหม่ดูสวยงามมีสีสันสดใสกลิ่นหอมรสอร่อยและมีการใช้สารผสมอาหารซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วย เยี่ยมมาก ซึ่งเป็นสาเหตุให้คนเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคขาดสารอาหาร หรือโรคชนิดอื่นที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารเด็กวัยรุ่นช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีอัตราการเจริญเติบโตจะช้ากว่าทารกในวัยก่อนเรียนแต่การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างสม่ำเสมอดังนั้นจึงต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ถูกต้องครับเช่นรับประทานอาหารที่มีเนื้อสัตว์ น้ำนม ถั่วเมล็ดแห้ง แป้ง ไขมัน ผักสีเขียวผักสีเหลืองและผลไม้ให้เพียงพอ เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโตและเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆเด็กวัยนี้จะต้องรับประทานอาหารเหมือนผู้ใหญ่โดยยึดแนวหลักตามโภชนาการและการรับประทานอาหารมีทั้งข้อดีข้อเสียถ้าเพื่อนๆอยากจะรับประทานอาหารอะไรก็ควรคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยให้ได้มากที่สุด เพราะว่า จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆทุกวันนะคะและสุดท้ายนี้ขอให้ป้าหญิงใหญ่ช้างน้อยพี่ติ๊กและพี่ๆทีมงานทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเสนอรายการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อืม
ด้วยความเคารพจากเด็กหญิงวรรณาโคตรมิตรครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆให้หลานวันนาเลยนะคะปลื้มใจที่สุดเลย คนนี้เนี่ยนะคะรับรองว่าประตูสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดรอรับอยู่เลยนะคะหลานเก่งมากจริงๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เขียนมาเตือนเพื่อนๆด้วยนะคะพี่ติ๊กว่าไงคะ
ความที่เป็นคนรู้จริงรู้ลึกนะครับคนนี้อาจจะกลายเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้แต่อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นะครับ
กระทรวงใช่
สำหรับเพื่อนๆที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ส่งมาเล่าสู่กันฟังได้ที่รายการ Puenkaew ตู้ปอนอหนึ่งสองสองปทจจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ตึงตึง แล้วก็แน่นอนนอนแน่นะครับสำหรับนักคิดนักเขียนคนเก่งของเราน้องคนไหนที่เขียนจดหมายมาในรายการของเราแล้วก็ได้รับการอ่านออกอากาศก็จะได้รับไปเลยครับเครื่องเล่นกีฬาจาก เอส บี ที Happy Happy
ค่ะและก่อนจากกันก็ต้องขอย้ำอีกทีนะคะว่าเด็กๆต้องนอนให้เพียงพอเพื่อสมองที่โปร่งใสนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นพร้อมรับข้อมูลกับความรู้ใหม่ๆค่ะ
เอาเป็นว่าเด็กๆต้องนอนสัก คนละแปดชั่วโมงนะครับผู้ใหญ่หกหรือเจ็ดชั่วโมงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆหนูๆทานอาหารให้ครบห้าหมู่แต่ถ้าในวันไหนนอนไม่พอก็อย่าลืมหาเวลางีบสักสิบห้านาทีนะครับ
อือฮึ
และช้างน้อยก็ขอย้ำด้วยนะครับว่าสายเด็กหนึ่งสามแปดเจ็ดเนี่ยโทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อนๆที่มีปัญหาเดือดร้อนพวกเรายินดีช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยครับ
ว้าทุกคนก็รู้นะครับว่าเวลามีค่ายิ่งใช้ยิ่งหมดนะครับแต่ว่าวันนี้รายการ
อืม
Puenkaew ก็หมดเวลาแล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะครับวันจันทร์หน้าเรามาพบกันใหม่ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ต้องจากกันด้วยเสียงเพลงเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามวันจันทร์หน้าเรามาเจอกัน
วันจันทร์หน้าเรามาเจอกันวันจันทร์
วันจันทร์หน้าเรามาเจอกันกับรายการ
กับ
เพื่อน
Puenkaew สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบา ย